สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านเราจะมานำเสนอนะคะ สินค้าเข้าใหม่นะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋ว แปดแปด เขียวหางขาวคันนี้นะคะ เป็นหางปีกนะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะค่าขนส่งคิดตามระยะทางเลยนะคะ ถ้าเป็นคนละภาคนะคะ จะจ้างเป็นรถขนส่งเอกชนไปนะคะ ระยะทางกิโลละสิบบาทนะคะ เป็นคนละภาคนะคะ จะจ้างเป็นรถขนส่งไปนะคะ ระยะทางกิโลละสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นจังหวัดใกล้เคียงกำแพงเพชรก็คือทางร้านจะจัดส่งเองนะคะ บวกแค่ค่าน้ำมันนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านเรานะคะอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สีสวยเลยนะคะ คันนี้กับสีเขียวหางปีกนะคะ เขียวหางขาวนะคะ สำหรับคันนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ยังมีอีกหลายคันนะคะ คันนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋ว แปดแปด คันนี้นะคะ สนใจแวะมาดูแวะมาชมสินค้าตัวจริงกันได้เลยนะคะ บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หรือว่าจะโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง ได้เลยนะคะ เบญจวรรณนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าจะเช็คค่าขนส่งได้นะคะ อัปเดตล่าสุด สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตามแม่ค้าไว้นะคะ เบญจวรรณ อยู่คล้ายนะคะ ช่อง YouTube ของแม่ค้านะคะ หน้าเพจ Facebook นะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ